ครับผมอ่าได้ช่วยหมู่บ้าน บ้านของอ้อนะครับ
ไปเบิ่งบ้านนางน้อยจะคอจะแข็ง
ไปเบิ่งทั้งน้ำทั้งเฮือนพูนนะค่ะมันจังสิ
กำลัง จักปิงจักหยังเลย
มันจังสิแจ้งนะ
บ่
มันบืนนะฝนตกจะสิแห้งบืนดีนะบืนขึ้น
คะ ค่ะ
เออ
ไปลักษณะจะว่าเห็นแก่ลูกแก่หลานจะว่า
บ้านเฮาก็ก็ก็มีผู้ใหญ่บ้านอยู่เนาะ
มีอยู่ค่
มีอยู่ครับ
เออเพิ่นอยู่
ะ
แต่ผู้ใหญ่บ้านบ่กล้าเว่าหัวจัก
บ่ผู้ใหญ่บ้านอยู่
ผู้ใหญ่บ้านก็ผู้มันอยู่อยู่บ่ค่ะอยู่อยู่ค่ะ
จะเว่าจะหายอยู่ ผมก็จะหายอยู่ได้ให้ผู้ใหญ่บ้าน
ที่
บ่
เออบ่กล้าเว่า
ที่อาจารย์มาเลยเพิ่นก็มาอยู่
เออ
เจรจาเข้าไปในเป็นหยังทางในพ่อใหญ่เฮาก็มี
ใหญ่ขึ้นมาขึ้นมา
นายอำเภอเฮาก็มีหรือผู้ว่าเพิ่นก็มีแม่นบ่ล่ะ
เพราะว่าก็มา ศูนย์เนี่ยคือว่า
ให้ถึงแน่
มา
เพราะว่าเด็กเด็กเด็กแดงนี่ที่มันสำคัญคือผู้เฒ่านี่ก็
รักษาพวกพวกไอ้ ไอ้มอเตอร์ไซค์เฮาหรือว่า
สอบสอยสอบสอยนะครับ
ปกติ
อิหยังก็ตาม
ครับ
มันท่วมทุกปีที่ผ่านมา
แต่น่ะ
บอหมู่นั้นกับบ่ถ่วมปานนี้
เออ
นายอำเภอผู้นั้นมาว่าสิเฮ็ดตรงนั้น
ช่วงช่วงปีห้าน่ะมันท่วมหลายนั่น
โอ้หลายปีที่ปีห้า
เพิ่นเบิ่งบ่ฮะทางราชการเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่บ่
ครับครับมาเบิ่ง
เบิ่งอยู่ค่ะ
ทางจังหวัดมาเบิ่งเนาะ
ตอนตอนนั้นอันผู้ นายอำเภอกับผู้ว่ามาช่วงนั้นก็ว่าสิมาโยก
แต่ตอนนี้ ก็บ่เห็นไผมาบ่ฮะยังบ่มีไผ
ยั่งยั่งเลยจังว่าผมว่า
ในอำเภอก็บ่มี
ครับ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 โอ้ยครับครับจังว่า
เออทางปลัดก็บ่มี
ปลาร้าคนมาแล้วค่ะ
เออปลัดปลัดมาอยู่
ปลัดเนี่ย
มากอะ เพิ่นว่าโยกง่ายขั้นโยกง่ายมันก็ท่านโยกว่าท่านใดคือว่าเข้าเบิ่งสิ่งเบิ่งของครับ
เพิ่นบอกให้โยกง่ายแต่ว่าเพิ่นก็ยังซอยแต่เรือมาบ่ฮะ
ครับครับครับ ครับครับครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่มีบอกครับ
บ่เจ้าหน้าที่ก็บ่ท่านเห็นนะ
ว่า
บ่ท่านเห็น
ปลัดอ่าปลัดโครงการที่เพิ่นมาเบิ่งนี่ซื้อหยังครับ
เออบ่ท่านเห็นหยัง โอ้ปลัดมาใหม่มาใหม่นี่
บ่ฮะ
ไอ้
ปลัดอบตปลัด
บ่ปลัดทางอำเภอนั่นล่ะ
อ๋อปลัดอำเภอเนาะ
ครับ
แต่ในอำเภอยังบ่ได้มาเบิ่ง
เออได้เบิกบ่ท่านเรือง
เออเฮาก็เดือดร้อนเลยเนาะเนาะลุงเนาะ
โอ้ยครับครับโอ้ยดีหลายดีหลาย
เฮาเดือดร้อนแน่อยู่
ครับเดือดร้อนพอสมควร
ผมก็จะเอาคำเว้าลุงนี่ล่ะ
เออไปโลด
คันผมไปเว้าเองก็ย่าเขาบ่เชื่อ
ผมเคยออก แม่นโอ้ยจ่าจ่าเลยครับครับเออถามนี่ถามลูกถามหลานนี่
เฮาลอยมาเฮาบ่บอกเขาคือกัน
นี่ล่ะเป็นพ่อใหญ่เขาในบ้าน
ครับ
ก็กำลังสิพากันฝนเช้านี่ก็สิย่างข้ามน้ำบึ้งเมื่อที่ค่ะ
นี่จังว่ามาเฮ็ดเถียวมาเอารถมาเก็บไปนี่นะมาอยู่ย่าน
บ้านก็สิย่างเมื่อคุณบัดนี้ ค่ะ
เรือเรือคะแนนที่รอบ
กัน
เมื่อก็หลายรอบอยู่ค่ะ
เออ
นี่นี่อยู่ใส่เรืออยู่นี่
เมื่ออยู่ลมหุ่นค่ะ
อยู่รุม
อืม หน่วยงานกาชาดอย่างนี้นะ
อืม
หากเพิ่นมา
ขนาดมาน้ำกันไม่ได้ทิ้งกัน
ซอย ถุงยังชีพแน่จังซี่นะ
ทิ้งกัน โอ้มันได้ เพื่ออันนั้นเด็กเพื่ออัน หาเป้าวิ่งมา เพื่อสมัยแต่อีบาทเอาไปให้
แต่ว่าการไปมามันก็เดือดร้อน
อืม
ลูก หลานไปโรงเรียนนะครับ
ครับ
เดือดร้อน ผมเบิ่งสถานการณ์ในบ่ลดหรอก
บกดปกติ
ถ้ารถจะขึ้นเดือนตุลา
ครับ
ตุลานี่สิประมาณ สิบกว่าจะลดผมว่า
อืมครับผม
ถ้าจะตามสถานการณ์ของมันมันมันขึ้นแห้งนะครับ
ครับผมโอ้
น้ำกว้างขึ้นระดับสิบเส้นต่อมือนี่ถือว่าแห้ง
อืม ครับ
นี่ก็มีแต่ว่าบ่บ่เท่าไหร่ปีนี่ล่ะน้ำสิค่ะ
อ่า ครับผม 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 แล้ว แล้วคุณยายก็อยู่นี่มานานแล้ว
ค่ะก็ฉันละออกข้ามาบุญเดือ
อ๋อ
ช่วงนั้น
อ๋อครับผมครับผมครับผม
อ่า จะได้ให้แนวผัวก็บ่มีเฮือก็สิบ่มีไปบัดนี้
อืม โอ้ย
เออ
ครับผมครับผม
เลิกลอยมูลน่ะร้องไห้อยู่ทุกวันเดี๋ยวตัวน้ำมันจะ เออ
เมื่อหาอย่างเขาน้ำก็หายาก
ไปหาอะไรก็บ่ได้เพราะว่า บ่มีบ้องแล้วอยู่ผู้เดียว
อีกวันสองวันก็จะย้ายแล้วล่ะครับ
สาสายเพิ่นกิน
อ๋อ
อยู่สองหมู่
ครับผม
ล่ะ
จังเมื่อพร้อมกันเฮาอย่างพร้อมกัน
อ๋อ
เออ
หลวงตาภูมิใจมากที่นักข่าวลงมา
ครับ
เออ
ถึงนะครับ
ครับผม
ภูมิใจมากที่มาช่วยเหลือดูแล
ถ้าข่อยก็ยังเห็นเพิ่นข่อยก็ยังดีใจ
หนูเดินหาหมองนอนก็บ่มี
ดีมากเลยครับ ขอบคุณขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผม
ที่มาดูแลช่วยเหลือประชาชน
อืม แล้วมีอะไรจะฝากไปถึงทางการบ้างไหมครับช่วงนี้
อ่าคือคือคือทางการก็ ก็ดีอยู่ครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่เห็น
โรงเรียนก็ลำบากพ่อแม่ต้องไป
มาเลยครับ
นิสัยมาก
รับไปส่งนะครับ
ทางการก็ดูแลอยู่เหมือนกันครับ
โรงเรียนอยู่ไกลจากนี่หลายปานใดฮะจากหมู่บ้าน
กิโล
สี่กิโลเมตร
แต่ก็ไม่ถึง
ต้องขึ้นเรือไป
ดีเท่าที่ควร
เรืออยู่ท่าสร้างตลาดมี
ครับผม มีค่าสร้าง
มาพักนะครับ
โอเค โอเคโอเค
ตอนแรกนี่ก็จะได้ไปนอนเฝ้าเวรกันอยู่ตรงรถนะ
อืม อ๋อครับผม
มีการจัดเวรยาม
อ๋อพวกโจรผู้ร้ายบ่มีสหะตอนนี้
ก็ช่วงว่าช่วงนี้ว่ามีมาแต่ว่าก็ป้องกันไว้นะครับ
บ่มีมาฮะ อ๋อ โอเค เสียงยังเลยตอนนี้
บ้านห้องอ้อหมู่ยี่สิบ ตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ